โดยในปีนี้กรมมีนโยบายจัดกิจกรรมในการช่วยเหลือผู้ประกอบการฐานรากที่มีศักยภาพ ให้มีช่องทางในการขายสินค้าสู่ตลาดต่างประเทศ ภายใต้นโยบาย Local to Global
ทำ packaging นะครับเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยออร์แกนิกด้วยการใช้นะครับเอ่อเรียกว่าเป็นเมล็ดแกลบเป็นแกลบนะครับเป็น waste จากกระบวนการผลิตข้าวอยู่แล้วนะครับ
ระบบ automation ในด้านการผลิตเนี่ยก็จะทำให้เราลดของเสียลดเวลาที่สูญเสียไป แล้วก็อาจจะมาทดแทนพนักงานหรือว่าระบบแรงงาน
สินค้าที่เป็นข้าว สินค้าที่เป็น เครื่องนุ่งห่ม สินค้าที่เป็นของตกแต่งบ้าน นะครับ มี รูปแบบทางด้านกายภาพของสินค้ามันต่างกัน ใช่ไหมครับ เราต้องปกป้องมันก่อน
ผมคิดว่าดีมากนะครับ ก็ เอ่อมีประโยชน์มากเลย เพราะว่า ตัวผมเอง มันช่วยในเรื่องทิศทางของการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ด้วย สำหรับ การทำบรรจุภัณฑ์แบบเนี้ยมันมันต้องไปด้วยกันกับ ผลิตภัณฑ์ที่ผมทำ ซึ่งได้รับความรู้จากวิทยากรสามท่านซึ่ง ให้คำแนะนำและก็ให้ให้ความรู้ที่จะช่วยในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วย และช่วยในเรื่องทิศทางของการตลาดด้วยครับ
จริงๆ รู้สึกยินดีมากเลยค่ะที่ได้รับคัดเลือกให้มาร่วมโครงการนี้นะคะ คิดว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์และให้ความรู้ เพื่อที่เราจะไปปรับใช้กับหน่วยงานกับกลุ่มของเรา แล้วก็จะได้ไปแนะนำกลุ่มอื่นๆด้วยนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ โครงการดีๆ แล้วก็ที่หน่วยงานสนับสนุนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเสียสละเวลานิดนึงมาร่วมกับทางกลุ่มค่ะ
ผมว่าเป็นเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ หนึ่งคือได้ผู้ประกอบการกับ ผู้ผลิตได้มาชนกันได้มาสอบถามความคิดเห็นที่ซึ่งบางที บางโครงการเนี่ยเราไม่ไม่เราเราไม่ได้รับรู้เรื่อง ข้อเท็จจริงที่เขาต้องการต้องการสื่อกับโรงพิมพ์กับทีมดีไซเนอร์ที่ที่อยากจะได้ออกมาเพื่อให้ได้ได้ผลงานที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ น่าจะเป็นโครงการที่ดีอีกโครงการหนึ่งแนะนำว่าถ้ามีผู้ประกอบการที่สนใจก็เข้ามาจะได้ประโยชน์อะไรที่ ที่คุณอาจจะคิดไม่ถึง
ในโครงการนี้ใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากที่ได้มีวิทยากรมาให้ความรู้ เกิดการทำ business matching ที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าใจในเรื่องของระบบการพิมพ์ ระบบการบริการ วิธีการทำงาน รวมถึงแผนการตลาดต่างๆ ที่จะสามารถนำไปใช้ นะครับกับ ธุรกิจได้นะครับผม สำหรับ feedback สำหรับผู้ประกอบการครับผู้ประกอบการโดยมากก็จะมีปัญหาที่ต่างกันไปแต่โดยมากก็จะเป็นปัญหาที่พื้นฐานที่คล้ายกันนะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการโดยมากเนี่ยมักจะ ไม่มีความเข้าใจในเรื่องของระบบการพิมพ์ หรือว่าวิธีการจะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเกิดเอกลักษณ์ หรือว่าทำยังไงให้ยอดขายได้ดีขึ้นใช่ไหมครับในโครงการนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าประสบการณ์จากโรงพิมพ์ประสบการณ์จากวิทยากร และประสบการณ์ต่างๆ ที่ทางสมาคมเนี่ยได้สั่งสมมาแล้วก็จัดทีมงานเข้ามาช่วยเนี่ยนะครับ จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยมียอดขายได้สูงขึ้น รู้ถึงวิธีการดำเนินงานที่ถูกวิธีทางครับผม สุดท้ายก็จะขอฝาก เกี่ยวกับคนที่สนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ในครั้งต่อไปและครั้งข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นนะครับโครงการของทางสมาคมการพิมพ์นะครับ เป็นโครงการที่ดีมากครับ อย่างน้อยๆเข้ามารู้จักกันก่อนนะครับ แล้วก็ มีอะไรเนี่ยเผื่อจะได้เจอกับผู้รู้ผู้ที่ชำนาญนะครับ ยังอาจจะยังไม่ต้อง จอยกันก็ได้ แต่ขอให้เข้ามาคุยก่อนนะครับ
ของผม จะอยู่ในสมาคมสิ่งพิมพ์ภาคเหนือ ก็ถ้ามีโครงการอย่างนี้จัดอีกเนี่ยทางสมาคมก็ยินดีที่จะเข้าร่วม แล้วก็จะเชิญชวนสมาชิกของสมาคมเข้าร่วมด้วย
เข้าร่วมค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้ามีโครงการดีๆก็เข้าร่วมตลอดอะค่ะ
อ๋อแน่นอนครับคิดว่าจะเข้าร่วมเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่จะจัด <chuckles>